สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhyChannel สัปดาห์นี้งงเหงาเลยนะคะทุกคนว่าว่างกันแค่นี้ แต่ไม่ทำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราทำมาเป็น routine ขนาดนี้แล้ว
ใช่
เท่าไหร่จนเลิกนับแล้ว
นับให้ด้วยนะคะ
ก็คือ NCT Funny Moment จ้านี่ห่างหายจากการดูไปสักพัก
ใช่พี่อ้อม
ใช่ปกติคือไม่เคยได้ว่าทำกับ NCT เลยงงมากนะคะแต่ครั้งนี้ฉันบอกว่าต้องได้แล้วโดนฉันห่างหายคิดถึงน้องๆมากคิดถึงน้องๆทั้ง ยี่สิบสาม คนเลยนะคะ ซึ่งคลิปนี้ได้รับการวิเคราะห์จากบ้านไหนคะพี่โดน
บ้าน Neo Chaotic ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไป subscribe ครับเยอะๆนะคะ
ใช่ ซึ่งเป็นอีกบ้านหนึ่งจริงๆเรามีทำหลายๆคลิปของเขาเนาะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงจ้า
จ้าไปดู
แต่ว่าก่อนไปดูทำไมพี่โดน
ต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้พวกเราทั้งสามช่องทางเหมือนเดิมนะคะ
ฝากด้วยนะคะ ไปดูกันเลย
เย้
อืม
อ๋อรวมเหรอ ลง top five อะไรวะ
โหโดนมึงกูแพ้มากเลยอ่ะจีซองลุคเนี้ยกู save แบบเยอะมากคลิปเนี้ยทั้งหมดตรงเนี้ยคืออะไรหรอแม่
กูไม่ได้ดูคอนเทนต์นี้เลยอ่ะอ้อ
น่ารักเราดูเราดูน่ารักมากเรา
ที่ว่าจีซองอายุยี่ยี่สิบอะไรทั้งอย่างไหม
น้องแบบไอ้ไอ้ตาจะเจ้า
น้องน่ารักเลยอ่ะ
지성 씨 혹시 샴페인 딸 수
เจโน่ I love you มามี love you
따보세요.
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
이거 날라가. 재민 씨 한 번만 흔들어 주세요. 저쪽에서 너가 이거만 빡 올리면 돼.
ชอบจะเป็นผมดำผมลงมาก
지성아 이렇게 아니야 아니야 아니야. 아니 그냥 해보게 하자 좀.
เปิดแล้ว
ไปลูก
เขาตัดตลก
โตมาอย่างดีจริงๆเลยนะที่ช่องเนี่ย
ซองหล่อจังเลยอะโตเร็วมาก
โตเร็วมาก
เนี่ย
รสชาติของความเป็นผู้ใหญ่
ดูลูกข้างหลังดิอันนี้ก็ตำนานนะ
มีมนี้คือ save แบบบ่อยมากเลยโอ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็น่ารักยูตา
우리폰 차트 주간 앨범 일 위를 해서 기뻤다. 제가 제일 좋아하는 NCT
แบบแบบแท็กซี่ญี่ปุ่นมากเลย
최근에 일본에서 행사했다고 들었어요. 그래서 너무 기뻤어요. 그런 NCT 일이칠 선배님들한테 스카
อ๋อสกขำ
คิมคือหน้าบิดหน้าเบี้ยว
หน้าบิดตำนานอยู่แล้วเนี่ยไม่ไหว
ไม่ไหวล้มหนึ่งครั้งเพื่อนจำตลอดไป
슬프잖아, 쑥가.
ซึกะกูเกลียดอ่ะ
숟가락 할래 가위바위보.
가위바위보.
왜 이렇게 뛰네? 아니야.
진거 가위바위보. 안 내면 진 거 가위바위보.
그러면
คู่เนี่ยไม่ตลกเหรอ
가위바위보. 오케이. 찌찌삐. 뽀뽀빠. 쫀쭈로도 스파. 예. 방금 스파라고 하잖아.
아니 형 스카라 했어. 스카라 했어.
엄청 강한 케이크 만든 가줄게요.
พี่เต๋อหอมมากเลยใจกู
아, 형 먹었어요? 네, 아직 두 개 남아서.
โอเลี้ยงหมด
หล่อจังเลยวะ
ลูกยูหอดีทุกคนเลยเนาะโอ้ยบอดูเพื่อน
ไม่เห็นไม่เห็นน้องเต้น
น่ารัก
집에서 케이크 먹으면 그냥 이게
แรง I love you.
ไอ้ตอนนั้นเขามาทำอะไรอ่ะ
you
아세요?
จุ๊บจิ๊บ
일곱 일곱 개 다 그 완성하지 않았어요.
ชอบน้องเวลาไม่เซ็ต
ใช่ใช่ใช่ผมลงลงเนี่ยแน่ๆปีโป้อยากกระโดดลูก
ปีโป้อยากใกล้ชิด
ก็
วินวิน
이렇게
คิดถึงจังเลยอ่ะ
รูปในไอจีเกินเรื่องป่ะทุกคน แต่ละรูปที่อัพขึ้นมาใครจะไปไหวอ่ะหล่ออ่ะพี่โต่งครับ I love you.
라이브 타라.
แต่นี่ตลกมากจริง
โอ้ยน่ารักแต่ละโอ้ย
ใหญ่
มากอินใหญ่มากเขาอินเหรอเออ
เขาหล่อแต่เขาแปลกอะทุกคนเข้าใจปะ เขาหล่อแต่เขาแปลกอะเขาเขียนพี่ปูด้วย
โอ้ยโจหล่อมากเลยอะ
ว้าวดีมากอันนี้ขนลุกมาก
น้องน่ารักมากเลยอะ เออ โอ้ โอ้ย น้องน่ารักมากเลยอะ
น่ารัก
나이스.
เฮ้ยทำไมลูกนี้ดีจังเลย
ดีมาก
ไม่ได้ดูอันเนี้ย
ดีมาก
น้องน่ารักมากเลยอะ
알지? 철로 제일 마지막에 만난 거.
อะไร พี่เจมินพี่เจมิน
재민이 이 등. 마크 형 삼 등. 사 등, 지성이 오 등.
โอ้ยน้อง
ที่สุดท้าย
ที่สุดท้าย
โอ้ยน้องน่ารักมากเลยน่ารักมาก
진짜 안 와?
โอ้ยน่ารัก มันเคี้ยวอ่ะ
진짜 안 와?
เจน่ารักเนาะน่ารักมาก
진짜 안 먹지?
นุก
อยากมูแจ้มมาก
เออ
แหม
แต่ฉันน่ารัก
เออแหม
เออ
ตลก อ่ะ
상파울루 쪽에
어.
제 아는 선생님
สองคนนี้เหมือนแบบ
선생님 이름이 뭐예요?
เพื่อนสนิทแต่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันนี่ใช่ไหม
สูงมากเลยเนอะ
สูงก็สูงพอกันเลย
คิดถึงความ
저도 그, 저는 브라질 말고 스페인 갔다
เห็นที่ไรเราคิดถึงแบบ น้องกวาง
아, 안 궁금해. 선생님 갔다 왔나 보지.
Why you bully me?
자,
누군데요, 누군데요?
세르히오 라모스.
그럼 라모스 선생님이랑 뭐 먹었어요?
서브웨이 먹었어.
서브웨이 먹었어요?
เกลียด
어, 안녕하세요.
텐치테폰 리창이랑 퐁
아니요, 저는 텐시타폰리 flexibility.
스테폰 리
Flexibility.
Flexibility.
สองคนนี้อยู่ด้วยกันก็ตลกนะโอ้โหแบบ
네, 그래서 제가 태어날 때부터 다 제가 이런 재능이 있다는 거를 침대에 누웠는데
คิดถึงจังเลยอ่ะ
มี love you นะ
Flashback.
เขียนก่อนเลยอ๋อ สงสาร
สงสารเติร์นอ่ะ
แต่เขาเล่นกันแบบเหมือนเล่นกันแบบกับแบบผู้ชายเลย
โอ้ย
처음으로 춤춘다고 하니까 먼저 isolation.
아, 오케이, 오케이, 오케이.
또 시작하려고 합니다.
에이 에이 에이. 어, 진짜 잘하는데?
너 나랑 팀장이 잘 맞는 거야.
어, 진짜 잘 맞는 거 같아.
혈액형은 뭐야? A. A? 난 뭐야?
O 아닌가요?
어, 아니야.
B도 아니에요?
아니야.
A도 아니에요?
아니요.
설마 에이비예요?
아니요.
ตัวจุ้งมากเลยชนะ
이상이야?
이상이야? 아이돌이시네.
เกินเรื่อง
Alright, put your helmets on.
โอ้ยอันนี้น่ารัก
เหมือนพ่อพาลูกมาเล่นเกมเลยอ่ะโอ๊ย
ไป
ตัดตลกเลยเนาะ
너무 세게. Yo, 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 I think I'm dying. 야, 나 소리
โอ้ยเอ็นดู โอ้ยขอร้อง
Cause I'm dying.
ถ้าแกงคนวายเล่นเกมด้วยกันก็คงตีกันหมดเลยแหละ
아, 이거 아니야?
กูเรียกให้มึงมาช่วยก็ไม่มีใครมาหรอกอีสัสแกงเหี้ย
ก่อนช่วยให้เป็น
왜 여기 뭐 있어?
ต้องไม่คลานกันหมดเลย
ต้องทำอะไรกัน
มันเล่นยากอยู่นะ
We're a team.
ชอบพี่
뭐야, 너 필요해?
I got you, I got you, man.
Yo, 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 I got you, I got you.
I'm gonna go near the house. I'm gonna go near the house.
I got you, I got you, I got you.
아니, 더 들어와, 더 들어와,
I got you, I got you.
더 들어와, 더 들어와, 더 들어와.
I got you, though.
Got you, bro. That's not me.
They failed. L M A O. God. No one's rooting for us. Holy crap. 정지.
ตัดดีจังวะ
아니, 안 싸웠어, 안 싸웠어. 나, 나 기억해. 안 싸웠어. 아니, 싸운 거 기억해. 재밌으니까 나 기억해.
โอ้ย
โอ้ยน่ารัก
아, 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 왠지 알겠다, 왠지 알겠다. 위영이의 센터는 제노야.
โอ้ยน่ารัก
เลยแบบดู stage สมัยเนี้ย
그래서 난 트리거 더 필요한 줄 알고 내가 가운데 서 있으니까 형이 뭐야, 위영이
น่ารักจังเลยอ่ะโอ้ยช่วยน่ารักดี
เป็นก้อน
진지하니까 항상 우리 웃고서는 웃고 말할 수 없으니까.
어, 맞아. 그게 너 거기야? 내가 여기야? 내가 실수했구나. 매일 다 정신 차려요.
โอ้โอ้อาเจเบ้
싸울 일이 없어요. 싸울 수 없어.
아니, 싸울게. 재밌어.
มันเคี้ยว
น่ารักอะ
Now I know, now I know.
น่ารักจังเลยอะแต่เก่งมาก
แต่คลิปเก่งมาก
신고씨가 댄스 타임.
เอออันนี้ก็ตลกเนาะ
ตลกมาก
เขาลงเก่งมากเลยว่ะ
โอ้ยน่ารักโอ้ยน่ารักมากแมวส้มมาก
ไม่ได้อยู่น่ารักมากชุดเขาอะน่ารัก
ตัวจี๊ดตัวจี๊ดตัวจี๊ดไม่เคยเบาไม่เคยเบา
ไม่เบาไม่เบาพี่ชายโยพี่ชายโย
ตัวจี๊ดที่คนตัวจี๊ดที่คน
เขินอะไม่ใช่แต่แต่คู่เราแพ้น่ารักมากพี่อยู่
ดูแทแทโดไม่ติดเลยน่ารักแบบน่ารักมากโอ๊ยโตขำกิ๊กขำกิ๊ก
ขำแรงมากอ่ะ
ยูตาน่ารัก
ยูตาน่ารักมาก
I love ยูตายูตา
ขำจนแบบตาหยีกันทุกคนเลยอ่ะน่ารักมากเลยอะข้างหลังนั่นปวดหัวเลย
일명 스카춤이라고 저희가 부르고 있는데요. 먼저 왼쪽 어깨를 빼고요. 그다음에 오른쪽 어깨를 빼고요. 그다음에 섞어주시면 됩니다. 네. 왼쪽, 오른쪽. 섞어, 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 섞어.
네, 이 포인트 꼭 기억하고 있겠습니다.
글로벌 루키 엔하이픈의 Drunken Dazed 네, Dazed 무대를 먼저 만나봐야겠죠.
네, 맞습니다. 저희 사랑하는 시즈니들이 너무너무 감사하다는 얘기를 어,
ขอโทษด้วยนะ
우리 엠씨 성찬이가 축하해주니까 감사합니다.
저도 감사합니다. 네, 그리고 저희가 이번 앨범 되게 열심히 준비했는데
เฮ้ยมันเคี้ยวโหน่ารักจริงอ่ะทุกคนมาช่วยเต้นกันเยอะมาก
สกาสกาพี่อยู่น่ารักจังเลยอ่ะ
หล่อมากช่วงนั้นสนุกมากมาซอ
มาเฟียเนี่ยไม่ใช่มาเฟียใครเป็นมาเฟียเนี่ย
아, 햇살이다.
나도 진짜 아닌 게 그때 이거 떨어졌어. 솔직히.
나 진짜 아닌 게 나 그때 발 뺄 뻔했거든.
네가 무슨 노래 나왔어?
어?
무슨 노래 나왔어?
아니 그 영어 영어 나왔어.
โอ้โหเพลง
와 근데 진짜 모르겠다 이거.
우선 유타 확실하고.
유타?
재현 K. 오 당장.
대박.
หล่อ
น่ารักมากเลย
น่ารัก
เป็นมาเฟียไม่ได้เก็บ
가위바위보.
เอาโดนโดนเอาออกอ่า
น่ารักมาก
จบแล้วทุกคน
แกงปะ
แกง
ทุกคนถ้าอยากดูที่เหลือสิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งยังไงคะ
ติดตามชมอาทิตย์หน้านะคะ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อย่าหนีไปไหนนะคะทุกคน
มาแน่เอาไปก่อนครึ่งหนึ่ง
เอาแบบครึ่งหนึ่ง
เออมันยาวเหลือเกินแม่เดี๋ยวจะดูกันตาแตกกันไปนะ
ต้อง
อาทิตย์หน้ามาแน่นะคะ อีก
มาแน่นอน
อีกสิบอันที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งที่เหลือนะคะ
ถูกต้อง
สนุกมากช่องนี้ต่อสนุกมาก
เหมือน wrap up แบบทั้งปีเลยเนาะที่เราไม่ได้ดู
คือเราชอบแบบว่าเขาใส่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรมันแบบตรงที่มากเลยอะ
ตรงที่
แล้วก็ดีใจแบบว่าได้เห็นหลายๆ moment ที่บางทีเราก็ลืมไปแล้วบางอันก็ไม่เคยดูบางอันก็คือแบบเฮ้ยคิดถึงอ่ะคือดูแล้วมันแบบคิดถึงตอนนั้นอย่างตอน Hot Sauce น้องดีมคือจำได้ว่าแบบสนุกมาก
ใช่ใช่เป็น
เป็น comeback
เวลาที่แบบมีสีสันมากเนาะ
เออแล้วแบบว่าพี่ๆทุกวงมาช่วยกันแบบ
จริง
ช่วยน้องโปรโมทอ่ะแล้วคือมันเออมัน happy เนาะเป็นอัลบั้มแรกของน้องด้วยป้าตอนนั้นอ่ะแล้วมันก็เหมือนแบบเออดีจังวะ
เวลาที่เราคอยมานาน
ใช่ถึงเวลาของน้องอะไรอย่างนี้แล้วแบบทุกคนมาช่วยกัน up up TikTok up อะไร
เยอะมากเลย
ชอบมากแบบคลิปพี่แทอิวในตำนานนะ
ตกไว้อย่างแรงเลยนะคลิปนั้น
จริงแล้วคือแบบหลายๆ moment หนึ่งสองเจ็ดก็คือการันตีความขำไม่มีสติเขาหลอกแต่เขาแปลกอะแม่
ตลกมากแล้วคือคอนเทนต์หนึ่งสองเจ็ดคือปล่อยมาทั้งปีคือเยอะมากนะทุกคนบางอันก็ตามไม่ทันบอก
ทุกคนบางอันลืมไปแล้วว่าได้ดูหรือไม่ได้ดูคืองงมากเพราะว่าเยอะมาก
แต่ก็แบบโอ๊ยกลับไปดูก็ตลกแล้วคือที่ตัดมาก็ยิ่งแบบตัดมาแต่ตลกตลกแบบ
เลือกดีมากนะคะแบบว่าช่องคือ taste ดีมากเลยไอเราแบบคิดถึง WayV ด้วยเนาะแต่ว่าปีนี้เราเราได้กลิ่นได้กลิ่นที่ดี
กลิ่นมาแรงละที่
สองพันยี่สิบสองนี่แหละเราว่าต้องมีอะไรดีๆกับ WayV แน่นอนนะคะแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยเป็นกำลังใจให้ชาวโลกสองชั้นด้วยแล้วก็ทุกๆ unit ในอนาคตของ NCT ด้วยเนาะ ใครที่ตามดูมาถึง part นี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่แบบติดตามเราทุกสัปดาห์เล
ดีใจเนาะน้องๆแต่ติดตามกันรออยู่ตลอด
ย คลิปอาจจะมามาช้ามาอะไรแบบสั้นยาวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบขอโทษล่วงหน้านะคะบางทีมันเป็นแบบปัญหาหลายๆอย่างของเราเนาะ
ใช่ ใช่ หลายๆอย่าง
เราก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาให้ได้เยอะขึ้นด้วยบางทีมันก็ไม่ว่างจริง ๆนะคะ ทุกคน
ใช่ค่ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันเนาะแล้วก็อย่าลืมตามไปดู part สองในสัปดาห์หน้าด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
มาแน่นอนนะ
มาแน่นอน
จ้าหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย